ตอนนี้แม่ปอยกำลังเอาข้าวให้นะคะ เอาข้าวผสมนมให้ แต่ว่ายายลืมถ่ายเขาอิ่มบ้างแล้วล่ะ
อ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อน
อิ่มบ้างแล้วอยากจะหยอกกันแล้ว
กินก่อนกินก่อนว้
ไปไป กินก่อนลูกกินก่อน กินก่อนดูสิเท้าน่ะนะตีนน่ะนะไปเหยียบถ้วยเขา
าย อะไรอะไรอะไร
น้องสี่น้องน้องอะไรนะ น้องสมาย เนี่ย
ฉันมามากัด
สมายได้ชื่อแล้วนะครับ น้องสีได้ชื่อใหม่แล้วนะครับ ชื่อน้องสมายครับ น้องสีเรียบร้อยกว่าเพื่อนแล้วก็ดูหน้า บางทีเขาบ้องแบ้วนะ ให้ชื่อน้องสมาย
โบรากิน
น้องสตรอง น้องกังฟู และก็น้องสมายนะครับ น้องสีได้ชื่อแล้วนะครับ น้องสีได้ชื่อว่าน้องสมายครับ น้องสมาย
อันนี้น้ำน้ำนี่นี่นมนี่
น้องสตรอง สตรอง แล้วก็น้องกังฟู
มาขวมน้ำอีกยัง
กังฟูแล้วก็น้องสมายนะคะ
กังฟูเอ้ย
น้องสมายมีชื่อแล้ว
ไปแล้วไปแล้วจะไปฉี่ใช่ไหมนั่น
สมายมีชื่อแล้ว
จะไปฉี่ใช่ไหม
อะไรหรอสตรอง
กินแต่สินอนได้บาทนี่
เออ จะนอนใช่ไหมครับจะนอนใช่ไหมครับ
เอานอนเอาเอา ฉันนอนก่อนอันนี้ก่อนได้บาทนี่
เมื่อสักครู่นี้น้องสตรองนอนกรนมากเลยนะเธอ
ไป
เสียงดัง เสียงกรนดังกรกกรกกรก้
หืม โอ นอนกลนบ่
นอนกรนเลย้
เฮ ย สบายหลาย
สามสหารสามสหาย ทหารเสือ <laughs> เดี๋ยวมันจะพากันไปป้องงู
เฮ้ยเลี้ยงลูก นั้นมาคาบมันนี้ได้บ้านนี้
อืม กัดใช่ไหมแทะ
ที่น้อยก็บ่เหลือวันนี้รองเท้าเอาขึ้นสูง
เดี๋ยวก็แทะ เดี๋ยวก็แทะตาเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสตรอง
สตองสตองจะไปไหนเอาเปื้อนนมไปให้ยายแล้วบัดนี้
ฮะ สวัสดีครับน้องสตรอง สตรองจะมาหาได
เพื่อเล่น เล่นต้องระวังเรื่องอะไรเล็บยาวขวดขาเฮาบาดเบิด
้ นี่แล้วกัดแล้วนี่กัด กัดเจ็บแล้ว
เฮ
กัด้เจ็บแล้วทีนี้
ย เริ่มคันแขวแล้วอันนี้
แทะแล้ว เริ่มแทะแล้ว เริ่มแทะแล้ว ต้องระวังด้วย อย่าให้เขากัดเป็นแผล ยังไม่ฉีดวัคซีน ฉีดยังไม่ได้ ระวังเอา
นอน
อันนี้น้องสมาย สมายจะอยู่กับยายไหมลูก
ย่ามมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สมายจะอยู่กับยาย
ทำไมตอนกลางคืนพากันนั่นห้องแท้ลูกยามกลางคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน
หิวน่าจะหิวนม
เอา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 อย่าขวดกัน
อันนั้นน้องกังฟู
แน่แน่แน่ เพิ่นนี่วัด
อืมน้องกังฟ
เพิ่นนี่ยกมือูหวัดดีเป็นได้เวลานอนลงนี่ หวัดดีแวบแวบโอ้ย
อืม
อันสิขวดตากันลูกเล็บ
กังฟูนี้โดนแกล้งมากกว่าเพื่อน
เอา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 อุ้ยอุ้ยสิเฮ็ดคือแม่ล่ะบัดนี้เพิ่นน่ะ
แม่โดน อืม โดนแม่แกล้งมากกว่าเพื่อน
ว้ายนั่นน่ะเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดหยัง
อันนั้นน้องอันนั้นน้องสมายนะนั่นน่ะน้องสมาย
เอ
เอ้ยเอ้ย
อ ไปเห็นหยังเขาเป็นตะหน่อยแท้
<laughs>
ฮะ
น้องสมาย
ได้ไหมทองตะหน่อยเนี่ย
อืม เออโอ้คนกัดหลังแม่อันกัดหลังน้องโอ้ยมึงเนี่ยล่ะ
น้องก็โอ้ยหนักมาแล้ว
น้อง น้องสมายกัดหลังน้อง
มาแต่ไส ไหมทองบ่รู้เฮ็ดหยัง
อืม
เอ้าเอ้าเอ้า คุ้มมันนี่เขาเลยนะ
โอ้ยอ้วนอัวแล้วเริ่มอ้วนอัวใหญ่แล้ว
เอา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  ไปทำอะไรโอ้หมอนี่นั่งลงแล้วใหญ่ก็อันสตองอารมณ์มันสตองทำไมไม่กินข้าวเห็นไหมน้องตัว
หยอกพี่มึงดูน้องสมัย
อ๋อ สมัย
ไปหยอกพี่ละไปหยอกพี่กังฟูละ
สมัยทำอะไรเขา โอ้ยโอ้ย
เอ้ยสมัยไปหยอกโอ้ยกัดหางพี่
ได้ ได้แม่เอาเอาเอา
กัดพี่กังฟูละ
เพิ่นเพิ่นนี่อันคือปีนขึ้นมานอนนี่ว่ามันหยังนั่นนี่
โอ้ยชะตอง อันนี้น้องกังฟู
เอาเอาเอาเห็นเอาเหยียดเหยียดเอาเอาตูดโด่งมันแม่เอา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 
เอาเอาทำอะไร ตูดโด่งเอาเอาตูดโด่งหยอกละหยอกอะไร
กัดผ้า
เออกัดผ้าแล้วเริ่มอยากจะกัดหยอกแล้ว ฟันเริ่มเกิดละ
โอ้ย ตูดโด่ง ตูดโด่งขึ้นขึ้นแม่
นี่ตูดโด่งแกว่งตูดแก้ว
เอา
<laughs> กลิ้งกลิ้ง ตูดเอาเล่นเลยเอา <laughs> ทำอะไรอ่ะสตรองเอ๊ะเอ๊ะ
เจ้าของเองเจ้าของเองเอาเอา
ให้ตัวเองทำอะไรลูกโอ้ย
กิ่งเองไหม
เอาเอาไหนไหนลองกลิ้งดูอีกทีสิกลิ้งกลิ้งกลิ้งเดี๋ยวยายช่วยเดี๋ยวยายช่วยกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
เฮ็ดบ่ได้เด้อ อย่าเฮ็ดแนวนั้น น้องนอนแล้วบัดนี้น้องคือมานอนแล้ว
กลิ้งกลิ้งกลิ้งอู้อยากนอนตักอยากนอนตักแม่ไป อันนี้ก็
ไม่
น้องกังฟูเอาสตรอง
เอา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  สิมาโอ้ย ย่านกันได้เลยได้
ก็ไม่ต้องทำงานทำการแล้วมาเลี้ยงพวกเจ้าอยู่นี่เอาเอาเอาไหมทองไม่เอาลูกอย่าทำ
เอ้ยบ่เอา น้องสินอนโอ้ยสตองเอ
แม่ก็อยากเข้ามาหาลูก้
ย ไปนอนกับน้องหน่อยน้องจะนอน
มีขู่มีขู่ มีหยอกมีขู่ หนวกหูนะท่ะโอ้ย <laughs> วันนี้ทักทีมนี่ก็จะไม่ได้หลับได้นอนกันได้วันนี้
นอนดอก พากันห้องอยู่แต่ว่ามันก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งของมัน
ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนเขาไอ้นี่แล้ว
เด็กๆเอ้ยใช่ไหมเด็กๆเนี่ยจะหยอกกันอุ้ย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 
ฮะ ถือเขาเอาขึ้น
งองแงงงองแงง
มึงแม่คนแนม
งองแงงงองแงง
แน
ดูดูดู
ม
ดูน้องสตองดูน้องสตองมีการต่อสู้มีการหยอกน้องแต่มีการเอา
โอ้เหม็นแล้วเหม็นแล้ว
เอามือข่มเอาไว้แบบเหมือนแม่สอนเลย
คือแม่เขา สตองแม่เอาเพิ่นนั่นอยู่ซื่อๆ
เหมือนแม่สอนเลยดูสิเนี่ยมันค่อมน้องเอาไว้เนี่ย
ตายังบองเบิ่งตายังบองแบว
มันมันมันเหมือนจะตะปบแล้วก็คว่ำน้องเอาไว้ทำเหมือนแม่ไหมโอ้ยตกใจหมดเลยไหมทอง
แม่ไหมประตูโอ้ย
ทำเหมือนแม่ไหมสอนไหมทอง
ประตูพังหมดแล้ว
เดี๋ยวประตูจะพังหมดแล้ว
ไล่เบิดมีแต่ห้อยเล็บเอาถูกอ่ะไปนอน
ไม่มีได้อยู่ดีแล้วประตูยายนั่น ไอ้พวกนี้มันจะตะกุยตะกายกันหมดแล้วจะกุยตะกายกันหมดแล้วอ่ะดื้อดื้ออ่ะโอ้มีปล้ำกันได้แล้วเว้ย
โอ้ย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  สู้แล้ว
ปล้ำกันได้แล้วเว้ยไอ้ไหมทองไม่ต้องเลย
ไปกินนมบ่กินบ่กินก็กิน
ดูดู
เดี๋ยวไปให้เด็กน้อยมาก็ได้
ดูสตรอง อ่าช่วยกันวันนี้ช่วยกัน
เอานมมากินเอานมมากิน
ช่วยกัน ใครจะใช่ใครจะชนะใครชนะอ่ะอ่ะ อ่ะเร็ว
แม่สอนอ๋ออ๋อไปเฮ็ดหยังสตอบ่เอาบ่เอา
โอ้ยคุณนะ แม่สอนการต่อสู้ให้
น่ะ
อืม
ขี่หลังมา ขี่หลัง ขี่หลังไหมทองเร็ว
น่ะ
ขี่หลังไหมทองเลยอู้อู้อู้สตอง
น้องสตรองบอกได้ขนาดเลยขึ้นขี่หลังละ อ่า
กินนมทานี่เลยบัดนี้
เดี๋ยวน้องกังฟูก็มาขี่หลังแล้วด้วย
กินนมทานี่เลยเอาเอาเอา
เออโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
มีแต่ตูด
บอกให้ขึ้นขี่หลังแม่ก็ขึ้นมานี่
เอาเอาเอา
อ้าว ดูดูดู ดูน้องสมายน้องสมายจะอยู่กับยายไหมครับ อืม
มันยังล่ะขี่บ่ได้
เอาอีกแล้วไม่ใช่แม่กัด
บ่เห็น
แม่จะกัดน้องกังฟูไปไหนครับ แม่ไหมจะกัดน้องกังฟูไปไหนครับกังฟูจะกินนม
สมัย
อืมกังฟูจะกินนมอืม
โอ้เดี๋ยว
แต่เจ้ากังฟูนี่มันแย่งกินนมเก่งนะ
อย่าเข้ามา <coughs> อย่าเข้ามาก็ให้ลูกกินนมซั่นตั่ว
อืม อืม
อืมเบิดสบาย
ดูสิเนี่ย
ไหมทอง กิน
กินข้าวอิ่มแล้วก็
กินข้าวแล้วก็จะกินนมอยู่เนาะ
กินนมยังจะยังอยากกินนมแม่ไหมอยู่ ยังอยากกินนมแม่ไหมจองอยู่ครับ
เพิ่นเป็น
คุณได้ ยังอยากกินนมแม่ไหมอยู่นะ
แต่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่ ขนสวยอยู่เดะเพียงแต่ว่าขนเธอเรียบเรียบแต่ว่างามเอ้า
เรียบกว่าเพื่อน แต่แต่ดูหางแม่พลอย ให้ดูหางนี่มีความพิเศษอยู่ที่หางนะคะเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยน้องกังฟูน้องสามนะคะมี มีความพิเศษอยู่ที่หาง
อายก็คือมีคือกันแต่ว่าบ่เฮ็ดออกบ่หลาย
อืม
สตอง
ทุกตัวก็มีความพิเศษอยู่ในตัวนะคะน้องสมายนี่น้องสีนี่น้องสมายก็จะมีรูปหัวใจสีขาวโตกว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ
โอ๊ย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 
เออ แล้วก็มีขนเหมือนแม่นะคะขนเหมือนแม่
มันบ่ย่าง แววตาเวลาได้ดูดนม อืม
หน้าตาบ้องแบ้ว หน้าตาบ้องแบ้วกินนมกันมีความสุขอุ้ยตามประชาหมาเอ่ยทีลูกตามประชาหมาเอ่ย
บักหลามีแข้วเด้อลูกแม่โตก็เจ็บตั่ว กินข้าวเนี่ยก็บ่แล้วบ่ หึ
ก็ยังไม่โตพอที่จะกินข้าว แต่หิวมากๆก็พากันกินเวลานมแม่ไม่พอ
แข้วที่กัดนมแม่แต่ขนาดโอ้ตายแล้ว
แต่แต่เวลาที่แม่ยอมให้กินนมเขาก็ไม่กินหรอกข้าว ยังอยากกินนมเอ้าจริงด้วยสตรองก็มีเหมือนกัน
มีมีหมดทุกตัว
เอาเหรอ
เนี่ย
เอ้า
ตัวนี้ก็มีแต่มันไม่ออกเยอะสองคนนี้มันมีขน
เออแสดงว่าเห็นมีมีหางพิเศษทุกตัวเลยถ้างั้น
เนี่ยนี่ก็มีเนี่ยเห็นไหม
มีความพิเศษอยู่ที่หางทุกตัวเลยมันเหมือนกับว่าเป็น
เป็นจอมขี้ดื้ออยู่บ่นี่หึ
เป็นจอมขี้ดื้อ
จังอยู่หัวคนเนี่ย
<laughs> เป็นจอมขี้ดื้อนี่มีขนเป็นหนาๆ
ฮะ โอ้แย่งกันโอ้โอ้
มีอยู่ทุกตัวนี่ของสตรองก็มีเหมือนกันนี่ของสตรอง
อืมมีนี่ก็มีแต่คนนี้ก็เห็น
ของน้องสมายก็มีแต่ว่ามันขน
มีมีด้วย
มันสีเดียว ขนมันเยอะเลยไม่เด่นชัด
ดูแล้วเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้ว
อ่า วาระที่เด็กๆลุมกินจุ กินจุ
อันนี้คือให้ลูกกินนี่กันจังสินอนกินนี่
อุ้ยสตรอง
เอ็นออกไปเด้อ ตอนนั้นตีสามเห็นเอาให้นมลูกอยู่ห้องเลยได้ออกไปเบิ่ง
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ลูกห้องแอวอยู่นั่งเบิ่งเซย
อืมตอนนี้ได้กินเนาะ
ผู้เขาสิว่าเฮ็ดงานที่เขาบ่ได้นอน
อืม
โอ้คนโอ้ไปปั่นผ่านไปผ้าคนผ้ามาใส่กันอาบน้ำสิมีผ้าใส่